ในส่วนของครม.ก็มีการเห็นชอบแนวทางการดำเนินการโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศหรือว่า ODOS นะคะ ตามที่คณะกรรมการ ODOS ได้เสนอเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศ ODOS ตามที่คณะกรรมการอำนวยการโครงการเสนอเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยรัฐบาลมุ่งพัฒนาระบบการศึกษาให้มีความยืดหยุ่นเหมาะสมกับทุกช่วงวัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยสนับสนุนเยาวชนที่เรียนดีประพฤติดีแต่ขาดโอกาสให้สามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นในสาขาที่ประเทศต้องการโดยเฉพาะในกลุ่มวิชาสเต็มได้แก่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์ ซึ่งโครงการจะเริ่มในปีงบประมาณ 2568 ถึง 2576 รวมวงเงิน 4,599.45 ล้านบาท แบ่งเป็น 3 ประเภททุนได้แก่ ประเภทที่ 1 ทุนการศึกษาระดับม.ปลาย ปวช.ในประเทศ จำนวน 4,800 ทุน งบประมาณ 990.14 ล้านบาท ให้เป็นทุนเปล่า เริ่มดำเนินการตั้งแต่มีนาคม 2568 ถึงเมษายน 2572 โดยแบ่งเป็น 4 รุ่นได้แก่รุ่นที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 6 ปวช ปี 3 ภาคเรียนที่ 1/2568 จำนวน 1,200 ทุน รุ่นที่ 2 มัธยมศึกษาปีที่ 5 ปวช ปี 3 ภาคเรียนที่ 1/2568 จำนวน 1,200 ทุน รุ่นที่ 3 มัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2/2568 จำนวน 1,200 ทุน และรุ่นที่ 4 มัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2/2567 จำนวน 1,200 ทุน ประเภทที่ 2 ทุนการศึกษาระดับปวส และปริญญาตรีต่างประเทศจำนวน 200 ทุน เป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องจากทุนประเภทที่ 1 งบประมาณ 2,609.31 ล้านบาท โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายน 2568 ถึงกันยายน 2576 แบ่งเป็นรุ่นที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 6 ปวช ปี 3 ภาคเรียนที่ 1/2568 จำนวน 100 ทุน และรุ่นที่ 2 มัธยมศึกษาปีที่ 6 ปวช ปี 3 ภาคเรียนที่ 1/2569 จำนวน 100 ทุน ซึ่งประเทศที่กำหนดให้ไปศึกษาก็ได้แก่สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ศึกษาระดับปริญญาตรี และเครือรัฐออสเตรเลีย ศึกษาระดับปวส และหรือปริญญาตรี ประเภทที่ 3 ทุนการศึกษาปริญญาตรีในประเทศจำนวน 2,200 ทุน เป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องจากทุนประเภทที่ 1 งบประมาณ 1,000 ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคม 2569 ถึงกันยายน 2574 แบ่งเป็นรุ่นที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 6 ปวช ปี 3 ในระหว่างมกราคม 2569 ถึงกันยายน 2573 จำนวน 1,100 ทุน และรุ่นที่ 2 มัธยมศึกษาปีที่ 6 ปวช ปี 3 ระหว่างมกราคม 2570 ถึงกันยายน 2574 จำนวน 1,100 ทุน โดยแบ่งเป็นทุนรัฐบาลจำนวน 1,800 ทุน 2 รุ่น รุ่นละ 900 ทุน และทุนสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 400 ทุน 2 รุ่น รุ่นละ 200 ทุน และเมื่อสำเร็จการศึกษาจะต้องทำงานในประเทศไทยค่ะ